แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อมันก็ยังมีอีกเดี๋ยวพาไปดูงานนี้เขาบอกคนตะลึงกันทั้งงานเลยจู่ๆมีหนุ่มคนหนึ่งลักษณะคล้ายๆองค์ลงขณะที่ทำพิธีครอบครูโนราอยู่เหตุการณ์จะเป็นยังไงตามไปดูค่ะ
ทีเดียวนะเออมาสักทีเดียวถ้าได้มา เร็วเร็วเพื่อจะพาปานีมาแล้วถึงแล้ว เร็วถึงเร็วป่านี้มาเร็วถึงเร็ว เร็วเร็วเพื่อจะพาปานีมา มาเร็วถึงเร็วป่านี้มาเร็วถึงเร็ว ลำลาพยาชาติชูนมา
โอ้โหคุณคือวิ่งไปทั่วโรงพิธีเลยอะค่ะเห็นไหมคะแล้วไม่ได้มีคนเดียวนะคุณ
นี่นี่นี่ ครับ
หลายคนนะคะที่มีอาการแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมดู
นี่นี่
นี่เห็นไหม
แล้วใน
นี่
ในจังหวะนั้นคือเสียงเพลงมันก็เร้าด้วยนะ
ใช่เสียงกลองเร้ามาก
ค่ะ
มันก็แบบมาแล้ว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 
เลย เออแล้วนี่คือเขาก็มีอาการตัวตัวสั่นตัวสั่นอย่างนี้เฮ้ยคุณดูสิเนี่ยเห็นไหมดูนะคะภาพนี้เป็นภาพของงานครบรอบเอ่อการครอบครูโนราซึ่งเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วแล้วก็เป็นการถวายแก่บรรพบุรุษในครอบครัวด้วยเขาจะถวายให้บรรพบุรุษโนรานั่นเอง
อุ้ย นี่ ครับ
ซึ่งพิธีเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกจัดขึ้นในครอบครัวของคนที่นับถือโนราเท่านั้นด้วยนะคะและทุกๆครั้งที่จะมีการท่องบทสวดที่คุณได้ยินเนี่ย
เออ
คือบทสวดโนรานะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็การบรรเลงดนตรีค่ะคุณ
เออ
ก็จะมีจังหวะแล้วก็เสียงร้องท่วงทำนองประมาณนี้แหละเป็นภาษาใต้อย่างเงี้ยนะคะคล้ายคำโนราแล้วเหล่าคนที่เป็นลูกหลานโนราก็คือผู้ที่เขาเรียกว่าบางคนเนี่ยมีร่างโนราอยู่ในนั้น
นี่ เออ ครับ อ๋อ
ก็จะถูกปลุกให้ออกมาสำแดงอิทธิฤทธิ์แบบนี้นี่
นี่ นี่ นี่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 
นี่อีกคนหนึ่งเห็นไหมเสื้อคนละสีกันเนี่ยคนละคนกันนะหรือบางคนเขาว่าไม่ก็จะถูกพรานบุญหรือบรรพบุรุษโนราเนี่ยแฝงร่าง
โอ้โฮ โอ้ โอ๊ยๆๆๆ
อา
แล้วก็มาเข้าร่วมงานในโรงพิธีโรงครูแบบนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลของทางภาคใต้เขานะ
ค่ะ
ครับ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะภาพนี้เราเอามาจาก ติ๊กต็อก ของคุณโบซ่ายี่สิบแปดยังไงขอบคุณมากๆนะคะ